สบายดี
สบายดีพี่น้องพ่อพ่อกับบ่าวแขกนี่เนาะ
พี่น้อง
ตอนสวยๆสิพาเด็กๆไปเอาหมักม่วงมากินสมพี่น้อง ไปเบิ่งน้ำกันว่าสิมีหมักม่วงหรือบ่เนาะไป มาหอดแล้วต้นม่วงกับพี่น้องเลย แดดแห้งแล้วเนาะ ก็มีอยู่แหกหน่วยน้อยเนาะ หน่วยบ่ใหญ่หมกม่วงกะ มันก็เป็น
นี่ค่ะ
เออได้ไหมไม่ไม่เห็นละ เออเออ สิวัดหัว อะต้อยอะน้อยใหญ่เด้อ ก่อนสิไปเอาดอกจานกามา มาแวะต้นม่วงกันเนาะ จึงไปหาต้นจาน
มานี่ดู
ได้บ้ามะม่วงนะ
ได้
นี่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 เอาหน่อยนี่ แกงน้องมันนะ เอาแมงบงใส่น้องต้นบ่ เอา อีหยังอันนั้นคือ หางว่าวบ่อันนั้น มันยังน้อยบ่เอาลายก็สร้างแต่เสียดายเนาะ เมี่ยนมันสุก
อันนั้นตัวนี้หันนั่นไง
เออหน่วยใหญ่แหกบ่มีไม้ยาวหั่นเด้
พักเถอะใช่เลย เบิ่งเบิ่งถาวานนะหนึ่งสองสาม
เก็บมะม่วงนั่น เอาเมื่อนี่ก็กินแล้วเนาะโน่ลูกมาเก็บช่วยกันไว้ไว้น้องโน่
บอปวดหัว
ปวดหัว
เขาเตรียมปั่น
เตรียมปั่น ผู้แรงงานบ่ได้อัน บ่ได้เก็บน้ำมูยังอยากปั่นเนาะเอาต้อยต้อยใส่น้องแค้นบ่เก็บก็สร้าง สามันปั่นมันสีปั่นได้อยู่บ่ มันมีหัวคิดการปั่นอยู่บ่ นี่เก็บเอา เก็บเอาได้หลายแล้วพอพอ ไปเมื่อบัดนี้มาให้
จะช่องช่องสี่
ปั่นเป็นอยู่บ่เพิ่นปั่นบ่เป็นมาให้น้องโน่ปั่นมา
ปั่น
ปั่นเป็นบ่
ปั่นให้นี้
ปั่นปั่นมาปั่นไปเอาสามพูด เอาเด้อพี่น้องเพิ่นสิปั่นหมักม่วงกันแล้วบัดนี้สามเอ้ยน้องเพิ่นนี่
สองมาก็
มีน้องตายน้องแค้นน้องต้อนเพิ่น
นี่ นี่ สองมา
โน่น้องโน่เพิ่นบ่ได้อันต้อยเขาบ่ปั่นให้เพิ่น
สามนี่ สามนี่
อืมสาม ผู้ละจักหมากเด้บัดนี้น้องแค้น
สี่
ผู้ละซี่
ห้า เฮ้ยสี่นี่ นี่ นี่ ไอ้แคนเอาไร
หาบ่หรือ
หา
เอาผู้ปั่นให้เนาะ
โก เออเขาเป็นผู้ปั่นได
อืม
เขาเอาลายใด นี่หก
ผู้หญิงน่ะเอา
ตัวสาม
ยอมอยู่บ่ตาย
ตัวน้อย
ยอมอยู่บ่
บ่ยาม
ถ้าบ่ยอมแล้วต้องมีผู้ปั่นให้บัดนี้
มาเดี๋ยวปั่นเองคือปั่นบ่เป็นนะ
เออมา มาปั่น
มา มา หนึ่ง
ให้น้องโน่เป็นกรรมการเด้อเป็นผู้ปั่นเอา
หนึ่ง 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 หนึ่งเฮ้ยเอามาไงเอาไงหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง นี่ฮะเป็นผู้ปั่นเขาก็ต้องในลาย
ผู้หัวดีแต่แต่ผู้ปั่นนะเนาะนอนอยู่ซื่อๆก็ได้บัดนี้ เอาพอจบกันบัดนี้จบกัน
นี่บ่ยอมละ เออบ่ยอม
ยอมรถน้อง
ยอมก็ได้ยอมก็ได้
มีผู้ <laughs> มีผู้ปั่นหาอยู่ยังสิบ่ยอม เอาเมื่อ เป็นอีหยังอันนั้นนะคือบ่มาจากเทื่อ
ต่ำขนาดลง
ห่วยคือบ่เอากันซะ
โม่ยังมันมันลุกไปอยู่
เอาซอยกันติล่ะ เจ็บนะจ๊ะอยู่บ่ตอน เจ็บช่วง เมื่อแล้วสิได้หาหมอบาดนี้ <laughs> ไปบัดนี้น้องใต้ พาไปดูว่าจะใช้ต้นจานประแคน น้องใต้เพิ่นพาไปแล้ว อุ้ยงัวก็มาลอกกินดอกจานอยู่ ใต้ คือได้ดอกกุหลาบผู้ได้เฮ็ดหายกว่า
สบายดี
ได้ดอกกุหลาบจะเอาให้ไฟกว่าน่ะผู้บ่าวบ่ ให้แม่ ให้แม่กับพ่อเนาะเพื่อนกันยังเข่าโรงเรียนอยู่บ่ท่านมีความหักเรื่องแบบนั้นดอกเนาะ ยังเด็กๆ คุณน้องแคนกันย่างตามคัน โอ้ยงามเธอดอกจานนี่เนาะ ดอกแห้งปีเด้นี่นะ ปีนึง มันสิเป็นดอกแค่ข้างเดียวเนาะ มีเทียงน้อยพร้อมอีก น้อง โคตรว่างามดอกจาน ไม่ใส่กระป๋อมนะ มานำกันหลายคนอยู่เนาะ มีน้องต้นน้องโน่แล้วก็น้องทิศ น้องแค้นแต่เพิ่นบ่อยากออกกล้อง แต่ว่าสิให้ออกเนาะสบายดีนะความห้ำ สบายดี
สบายดี
เออนี่น้องต้นเด้อ โน่สบายดีนะสิ
สบายดี
เออ เอาสิขึ้นไปยังสิบ่ตกกงไม้บ่นั่นน่ะ จับมันดีได้แม่ให้ได้ตอน สิขึ้นไปยังอันนั้นน่ะ อ้าวน้องต้นขึ้นไปเล่นอยู่กกไม้บ้านนี่ พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวแขกสิขึ้นเอาดอกจานให้เด้อพี่น้องเด้อ
ไปเลย
แม่นเอาซะคุณเล่นเน็ตตะปูนี่โซนลงมาน่ะ มันถือนี่
เย็บดี ตีนหักเลยเด้
สิเอาดอกไม้ลงมาเมื่อผากน้องคุณทวีกันเด้อ พี่น้อง
มีเดียโมด้วยพี่น้องเลย
ดอกจาน กินน้ำหวานมันก็ได้เลยนี่นะ จูบกินเป็นยังน้อยนะ
แม่นว่า
เออ แต่ข้าวยังน้อยนะบ่าวแขกไปหาดอกจานมาจูบกินน้ำมันมันสิหวาน
ใส่
กินลองเบิ่งดู
เห็ดได้ไดนี่
จูบกิน
กินได้ได
เดี๋ยวสิบอกวิธี
ไม่ต้องถ่ายแล้วเอกมาแล้วนะ เออถ่ายถ่ายถ่าย มือข้างนี้บ่ต้องจับจับแต่มือข้างขวาโอ้มือ
สั่งจะพัว
พาเด็กๆมาเนาะวันนี้เป็นวันหยุดของโรงเรียน วันเสาร์
เออตกชุมมา
เพราะว่ามันก็ใกล้วันที่สิบสี่กุมภาเป็นวัน แห่งความหักแล้วมันมีดอกไม้บ่าวแขกก็เลยพามาชมดอกไม้ ดอกจานนั่นเองเนาะ
ที่สี่กุมภาพันธ์พ่อจ้า คนสนใจ
ไม่
จะกินได้ได
นี่ระวัง
บอกวิธีก่อน
นี่ จูบกินหัวมันนี่ได้น้ำหวาน
ใช่
มันสิมีน้ำหวานนิดนึง แซ่บแล้ว เดี๋ยวนี่นี่ใต้นี่น้ำมันออกมาแล้วเดี๋ยวนี่ข้างๆ นี่น้ำมันออกมาแล้วนี่
หวานแห้ง คือกูหวานแห้ง
ไม่ได้
เอาละเด้อบ่าวแขกจะขึ้นต้นจานแล้ว
โอ้ ถ่ายก็ถ่ายวงเดียวมันได้
กับดอกมันดู
มันเหลือมันบ่เห็นจังเลย
เดี๋ยวก็เห็น
เบียนไปเถอะ
อันอันนี้กูบ่ได้ย่านนะต้น เขากู
โอ้ย มาสู้แค่แบบนี้นะ
ไอ้ม้วน
งัวก็มากได้ดอกจานนี่นะกินด้วยกัน
หวานแห้ง
คิดว่าใช่ไหม
เอา
อืม ตาย ตายเปลี่ยนกันนี่ อันนี้ ไม่แค่วิธีการไล่งัวกิน
ได้ง่วง
มันต้องมีวิธีการทุกอย่าง ทุกอย่างต้องมีวิธีการ
พี่บ้า
เก็บเชื่อได้ โอ้ เก่งมาเบิร์ดอยู่เลยเนี่ย
พอแล้ว
เกือบถึงหัว
อู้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 
สิลงเลยเด้อพี่น้องเวลาแล้วเนี่ย
พอแล้วเด้อ ออกมา
ที่ตามคนนั่นกล่อง มันกินอะไรแค่ ชิว
แก
สอง เกือบหัวมึงแค่นั้นเอง เอ้ยมึงเบิ้ง เบิ้ง ถอดหัวอันนี้ออกมา
ปิดกล้องกันหน่อย เที่ยงน้อยแห่งความหักเนาะ มีดอกไม้พี่น้องดอกจานเป็นรูปหัวใจ น้องใต้แล้วก็น้องแคน โรแมนติกมากดอกไม้แห้งปีเด้อพี่น้องเด้อ ตายมีความสามารถบ่ มือวางลงได้ บ่ว่าพื้นน้องแคนกับน้องตอนนะ
โอ้ย
ร้องเพลงได้บ่ไผร้องเพลงได้น้องน้องตา
เฮา
อ่าลองมึงดูเพลงหยัง
เมฆลอยกระจายสายลมพัดเป่า งามแท้มึงเปล่าไม่ว่าสวยสะดุดตาคงสลีช้ำเนื้อ งามเดือจุดพันละนาอุดมใจบ่แก้วหลวงน้ำทาดิมเจ้าประชามีสุขทั้งปวง เขตแค้นแดนใด
เต้นให้น้องตาย
ถ้าใส่เทียบทัน น้ำของน้ำการประสานขวดใจเมืองหลวง สยบุรีนี้ยังฟังในช่วง เวียงจันทน์เชียงขวงจากมาแจงดวงคืนนั้นราตรีสุดจันทร์เวียงจันทน์นครหลวงไตใดด้านดวงขอมยัตการ บริกำใจกำมวลทับตอดในใจไปฝันสวรรณเขตติดสารวันตำนานเมืองไดโนเสาร์ ป่าบึงเวชาวเราพี่น้องคิดฮอดเซกองนวลน้องงามที่น้อเจ้า อาตาปื้อยาเอ้ยเห็นแล้วไอ้หายโศกเจ้าวอนพระองค์แสนเมืองเก่า ให้กู้เมืองลาวไปกาลนาน จบ
จบบทตบมือให้เพิ่นแหน่ม่วนเด้อพี่น้อง
ม่วนม่วนม่วน
น้องใต้เอาแล้วพี่น้อง เอา เพียงน้อยเขาฮักเด้อนี่นะนะ
ตัดไปตัด
อืมโยกโยกโยก โยกโยกโยก
เบิ่งแน่
สุดละบ่
ยังเพลงนั่น
สุดละบ่ จบละบ่
เออ
อ่ะตบมือให้เพิ่นแหน่สำนั่นก็มีพรสวรรค์คือกันเนาะ
เอียงว่ะ ขับไปลองผู้เดียว
สิได้เมื่อละเด้อต้นดอกจานเจ้าขา
ไทยเบิ่งอากาศหัวใจนี่พ่อ
บ่าวแขกสิได้กลับบ้านละฮะ
พ่อไทยเบิ่งอากาศหัวใจนี่ นี่ เฮ็ดมาถึงได้เด้อผู้ชม
พี่น้องมื้อนี้บ่าวแขกกับเป็นวันหยุดของเด็กๆกับพาเด็กๆมาเที่ยวเนาะอยู่เที่ยงน้อยเที่ยงนาอยู่ทงไฮ่ทงนาบรรยากาศแบบธรรมชาติเนาะ สิขอ ปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแขกหน่อยเด้อสบายดีขอขอบใจ